สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายน 2018 นะครับอยู่กับอาชีวีทางอาร์เซนอลดีครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับมีการแข่งขันฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับอีก 2 คู่หลังจากที่อาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มเรอัลมาดริดไป 3-0 แล้วก็มองเห็นประตูสำหรับรอบรองชนะเลิศอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะยังมีโอกาสพลิกผันอยู่บ้างจากประวัติศาสตร์เนี่ยหลายคู่เหมือนกันนะที่มีผลการแข่งขันที่ชนะกันขาดลอยระดับ 3 ลูกขึ้นไปเนี่ยแล้วยังตกรอบไปก็ยังมีอยู่แต่ก็หวังว่าเราจะเรียนรู้จากประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ไม่สร้างความผิดพลาดแบบนั้นเชื่อว่าอาร์เซนอลภายใต้การนำของมิเกลเรต้าเนี่ยจะละเอียดพอนะครับที่จะไม่ไปซ้ำรอยประวัติศาสตร์ของทีมอื่นๆก่อนหน้านี้ส่วนอีกคู่หนึ่งที่แข่งกัน ใน คืนวันอังคารที่ผ่านมาก็เป็นอินเตอร์มิลานที่บุกไปเอาชนะไบเยิร์นมิวนิกนะครับ2-1 คู่นี้ก็ยังมีโอกาสที่ไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะบุกไปเอาชนะอินเตอร์มิลานแล้วก็ผ่านเข้ารอบไปแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ากลับไปเล่นที่ซานซิโร่เนี่ยอินเตอร์มิลานก็จะได้เปรียบอยู่มากนะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสสูงนะครับที่อินเตอร์มิลานก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ได้ผ่านเข้ารอบไปแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าไบเยิร์นมิวนิกก็ยังมีโอกาสอยู่พอสมควรนะครับส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมา2ทีมที่มีโอกาสที่จะเป็นคู่แข่งของอาร์เซนอลหรือไม่ก็เรอัลมาดริดในรอบรองชนะเลิศนะครับอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าเนี่ยก็สามารถทำได้ตามเป้านะครับเอาชนะทีมจากอังกฤษไปได้3-1 ถึงแม้ว่าจะโดนวิลล่าเนี่ยยิงนำไปก่อนก็ตามนะครับและเมื่อผลเป็นแบบนี้นัดต่อไปลูกทีมของอูไนเอเมรี่เนี่ยก็คงจะต้องเครียดหนักเหมือนกันนะเพราะว่าจะต้องยิงปารีสแซงต์แชร์แมงห่างอย่างน้อย2ลูกนะครับเพื่อให้มีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปว่ากันตามเนื้อผ้าแล้วโอกาสที่รอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้จะเป็นอาร์เซนอลพบกับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยก็ส่วนตัวมองว่ามีโอกาสสูงมากนะครับในขณะที่อีกคู่หนึ่งนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันว่าทีมที่จะได้เข้ารอบรองชนะเลิศจะเป็นบาร์เซโลนานะครับหลังจากที่บุกไปเอาชนะดอร์ทมุนด์มาถึง 4-0 นะครับส่วนการแข่งขันรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็จะเล่นกันในคืนวันที่ 28 แล้วก็ 9 เมษายนนะครับก็คือปลายเดือนนี้เป็นนัดแรกส่วนนัดที่ 2 ก็จะแข่งขันกันในคืนวันที่ 5 แล้วก็วันที่ 6 พฤษภาคมก่อนที่รอบชิงชนะเลิศซึ่งจะแข่งขันกันที่มิวนิกเนี่ยจะเล่นกันในวันที่ 1 มิถุนายนนะครับพูดถึงเรื่องของการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ทำให้นึกถึงข่าวสำคัญนะครับเกี่ยวกับการเสริมทัพของอาร์เซนอลที่จะมีความเชื่อมโยงกับการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของรายการยูเอฟ่ายูโรปาลีกซึ่งทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ได้ออกมาทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยรู้สึกหวั่นอกหวั่นใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะต้องลุ้นกันไปถึงวันที่ 21 พฤษภาคมซึ่งเป็นวันที่การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลยูเอฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยจะเริ่มขึ้นนะครับโดยทางโรมาโน่เนี่ยมองว่านิโก้วิลเลียมเนี่ยจะยังโฟกัสอยู่กับการพาทีมแอตเลติกบิลเบาต้นสังกัดของเขาเนี่ยทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับในการแข่งขันรายการนี้รวมถึงลาลีกาแล้วก็จะยังไม่ใส่ใจกับการเจรจาใดๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายย้ายทีมก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของตัวแทนหรือว่าเอเย่นเนี่ยเป็นคนดำเนินการไปแต่ว่าเจ้าตัวเองเนี่ยจะยังไม่รับฟังอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็กับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าทางอันเดรียแบต้าเนี่ยได้มีการพบปะพูดคุยกับตัวแทนของนักเตะแต่ไม่ได้มีการรายงานออกมาว่าผลเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับพูดถึงนักเตะที่เป็นนักเตะระดับท็อปอีกคนหนึ่งนะครับก็ต้องนึกถึงวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับที่หายจากหน้าสื่อไปพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารการย้ายทีมโดยเฉพาะข่าวที่เชื่อมโยงกับอาร์เซนอลแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับในช่วงนี้ก็มีข่าวที่มีการพูดถึงชื่อของนักเตะรายนี้อยู่พอสมควรนะครับโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าที่มันไม่มีข่าวเชื่อมโยงอะไรเกี่ยวกับการดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมในพรีเมียร์ลีกก็เพราะว่าสื่อมองว่าบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกทั้งหลายเนี่ยมองว่าทางวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยจะสนใจย้ายไปเล่นในลีกของซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจที่สื่อได้นำเสนอออกมาในแง่มุมแบบนั้นแต่ว่าไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากมายว่าทำไมถึงได้คิดแบบนั้นแต่ว่าถ้าให้เดาก็คงเป็นเพราะเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามรายงานหลังจากนั้นก็มีออกมาให้เราได้ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับโดยเขาระบุว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยยังตั้งเป้าที่จะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกแม้ว่าสโมสรที่เป็นข่าวกับเขาในช่วงหลังๆอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลดความสนใจในตัวเขาไปแล้วก็ตามนะครับบางสื่อก็มองว่าเลิกล้มความตั้งใจที่จะดึงเอานักเตะรายนี้มาร่วมทีมแล้วด้วยในขณะที่อาร์เซนอลเองในช่วงนี้ก็ไปโฟกัสกับดีลของการดึงเอาวิกเตอร์เกเรสมาร่วมทีมนะครับก่อนหน้านี้เราก็รายงานไปนะว่ามี ความเคลื่อนไหวสำคัญเกี่ยวกับการที่อาร์เซนอลจะดึงเอาวิกเตอร์ เยอเกเรสมาร่วมทีมโดยมีการระบุว่าเอเย่นของนักเตะเนี่ยจะเข้ามาร่วมชมเกมที่อาร์เซนอลเนี่ยเล่นกับเรอัลมาดริดในรอบ 8 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลกแรกที่เราถล่มราชันชุดขาวไป 3-0 หลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆในขณะที่เราโฟกัสกับการ preview เกมการแข่งขันกับหลังเกมการแข่งขันโดยเฉพาะก่อนเกมการแข่งขันนะก็มีข่าวว่าทางเอเย่นของวิกเตอร์ เยอเกเรสเนี่ยตอบรับคำเชิญนะครับที่จะให้มาชมเกมนี้แต่ว่าหลังจากนั้นผมก็พยายามไปเสาะหาเหมือนกันว่าตกลงเขาได้มาดูเกมจริงไหมแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้มีสื่อรายงานออกมานะก็คงจะต้องรอกันอีกประมาณนึงผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีอัปเดตออกมาเพิ่มเติมแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของวิกเตอร์ โอซิมเฮนเนี่ยก็ยังเป็นกองหน้าที่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจนะครับโดยในฤดูกาลนี้เจ้าตัวเล่นในซุปเปอร์ลีกของตุรกีกับกาลาตาซารายเนี่ยก็ถล่มประตูเป็นว่าเล่นเหมือนกันนะครับลงเล่นไป32นัดกองหน้าวัย 26 ปีรายนี้ก็ยิงไปแล้วถึง 28 ประตูนะครับซึ่งก็ทำให้กาลาตาซารายเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางที่ดีนะครับในการที่จะลุ้นแชมป์ซุปเปอร์ลีกของตุรกีในฤดูกาลนี้สำหรับวิกเตอร์ โอซิมเฮนเนี่ยก็สร้างชื่อมากับการค้าแข้งในทุกลีกนะครับที่เขาได้ไปโชว์ผลงานโดยเฉพาะใน กัลโช่เซเรียอานะครับที่ช่วยพานาโปลีเนี่ยคว้าแชมป์เซเรียอามาได้ในปี 2023 นะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ของกองหน้ารายนี้กับสโมสรต้นสังกัดเนี่ยก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆหลังจากนั้นนะครับและในที่สุดนาโปลีเองก็ตัดสินใจว่าจะต้องขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปแต่ว่าเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะหาข้อตกลงร่วมกันได้นะระหว่างสโมสรแล้วก็นักเตะทำให้สุดท้ายเนี่ยก็ต้องจบลงด้วยการย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับกาลาตาซารายนะครับโดยทางนาโปลีเนี่ยต้องการค่าตัวของนักเตะรายนี้อยู่ราวๆ 55.5 ล้านปอนด์นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าในส่วนของสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นปัญหาเนี่ยก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับโดยสื่อรายงานว่านักเตะเรียกร้องค่าเหนื่อยราวๆ 9 ล้านปอนด์ต่อปีซึ่งมันก็ทำให้บรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็หนักใจนะครับแล้วก็ทุกทีมเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยังรักษาท่าทีอยู่นะครับไม่มีใครกล้าผลีผลามเข้าไปดึงเอาโอซิมเฮนมาร่วมทีมในเวลานี้เป็นไปได้ก็คงจะรอให้ใกล้ๆตลาดซื้อขายปิดเพื่อกดดันให้นักเตะเนี่ยลดค่าเหนื่อยลงมาซึ่งทาง ESPN เนี่ยรายงานว่าถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้หยุดดำเนินการเกี่ยวกับความพยายามของพวกเขาแล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามก่อนหน้านี้มีทีมอย่างอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีที่ให้ความสนใจที่จะดึงเอานักเตะรายนี้มาร่วมทีมก็ต้อง ดูกันต่อไปว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปในทิศทางไหนยังไง ถ้าอาร์เซนอลสามารถคว้าวิกเตอร์ โยเกเรสมาร่วมทีมได้แล้วเนี่ยก็เชื่อว่าคงจะไม่มีงบประมาณเหลือพอที่จะไปดึงเอาวิกเตอร์โอซิมเฮนมาอีกรายหนึ่งและถ้าจะมีกองหน้ามาสมทบส่วนตัวเชื่อว่าจะเป็นเบนจามินเซสโกซึ่งอาร์เซนอลได้มีการพยายามเจรจามาแล้วหลายต่อหลายครั้งนะครับก็น่าจะยังคงมีทิศทางที่ดีอยู่ก็อาจจะพอเป็นไปได้ที่เราจะได้เห็นวิกเตอร์ โยเกเรสแล้วก็เบนจามินเซสโกเนี่ยย้ายมาเล่นร่วมกันที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับถึงแม้ว่าความเป็นไปได้ที่จะได้ทั้งสองคนเนี่ยมันก็ดูมีไม่มากนักแต่ว่าผมเชื่อว่าเราก็ยังคงตัดความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ออกไปเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าค่าตัวของทั้งคู่เนี่ยก็รวมๆแล้วอาจจะอยู่แถวๆ120 ล้านปอนด์ไม่น่าจะเกินนั้นนะครับและนอกจากข่าวสารในการดึงเอานักเตะในแนวรุกมาร่วมทีมนะครับอาร์เซนอลก็ยังมีข่าวสนใจที่จะดึงเอานักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์เข้ามาร่วมทีมนะครับโดยมาร์ติน ซูบิเมนดี้เนี่ยก็เป็นนักเตะที่อยู่ในข่าวว่าได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากอาร์เซนอลแล้วก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลใกล้ที่จะประสบความสำเร็จในการปิดดีลนี้เต็มทีแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อตลาดซื้อขายยังไม่เปิดยังไม่มีการเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการยังไม่ได้มีการชูเสื้อเนี่ยเราก็คงจะยังเชื่อมั่น 100% ไม่ได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันอาร์เซนอลก็มีข่าวว่ากำลังจะยื่นข้อเสนอราวๆ30 ล้านปอนด์เพื่อที่จะดึงเอามิดฟิลด์ตัวเก่งของเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมทีมนะครับโดยทีมทอล์กเนี่ยได้หยิบสิ่งที่สื่อในสเปนอย่างฟิชาเฮดรายงานเอาไว้ว่านักเตะอย่างเอลคานุสของเลสเตอร์ซิตี้ที่ก็มีโอกาสตกชั้นไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพพอสมควรนะในฤดูกาลนี้ก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับรวมถึงอาร์เซนอลด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลกำลังจะเตรียมยื่นข้อเสนอราวๆ35 ล้านยูโรหรือว่า30 ล้านปอนด์เพื่อที่จะดึงเอามิดฟิลด์สารพัดประโยชน์วัย 20 ปีรายนี้มาร่วมทีมนะครับซึ่งเจ้าตัวก็เล่นได้ทั้งบทบาท playmaker นะครับในตำแหน่งเบอร์ 10 แล้วก็ริมเส้นฝั่งซ้ายก็เล่นได้นะในบางโอกาสก็ได้รับโอกาสให้เล่นในตำแหน่งตัวรุกด้านซ้ายถึงแม้ว่าเลสเตอร์ซิตี้จะมีฤดูกาลที่ไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ว่าฟอร์มส่วนตัวของนักเตะเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นสามารถทำได้3ประตูแล้วก็4แอสซิสต์นะครับในฤดูกาลนี้และสื่อก็รายงานว่าอาร์เซนอลก็แสดงความสนใจอย่างจริงจังที่จะได้นักเตะรายนี้มาร่วมทีมโดยเขาย้ายมาจากเก้งนะครับสโมสรในลีกเบลเยียมเพื่อมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว21ล้านปอนด์แล้วก็มีสัญญาอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้จนถึงปี 2028 นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามก็มีคู่แข่งสำคัญอย่างลิเวอร์พูลให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่ด้วยนะครับแล้วทางเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็คาดหวังว่าจะได้มูลค่าราวๆ40ล้านปอนด์นะถ้าหากว่าพวกเขาจะต้องขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมจริงๆเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ